สวัสดีครับ ก็วันนี้วันที่ห้า ตอนนี้หนูอยู่ที่อ่า อินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับโรงโรงแรมที่จอห์นวิกมา มา มา มาพักอะครับ นะฮะก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางโมโนนะครับ แล้วก็โมโนแม็กนะครับ ที่นำพาพวกเรานะครับ มาดูแดงเดือด นะครับ ก็มีพี่เต๋าสมชาย มีบอยปกรณ์ มี เข้ม นะฮะ มีพี่ออฟพี่แดงนำทีมนะครับ พี่ออฟ พงษ์พัฒน์แล้วก็พี่แดงธัญญานะครับ แล้วก็ มีน้องนิวชัยพลภูพาสมีน้องบิ๊กเอ็ม ใครกัน อ่า ใครวะ เคนภูมิภูมิไปยังไปแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวตอนเนี้ยนะฮะก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบเกือบตีสองที่ที่ที่ลอนดอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกจากลอนดอนประมาณอ่า สิบโมงครึ่ง นะครับเพื่อเดินทางไปที่ เมืองลิเวอร์พูล เมื่อคืนนะครับที่ลอนดอนนะครับ ตอนที่หนูเพิ่งก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยนะครับ มีหิมะตก นะครับ อากาศหนาว ก็ จริงๆก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เป็นทริป เติมเต็มความฝันของแฟนๆฟุตบอลอีกหนึ่งคนนั่นก็คือตัวหนูเองก็คือ แดงเดือดที่ได้มาดูในสนามฟุตบอลนะครับ โดยเฉพาะเอ่อเราจะได้ไปดูใน บล็อก วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเอาบรรยากาศมาฝาก นะครับ ก่อนเกมหลังเกมหรือว่าช็อต การทำประตูอะไรต่างๆนะครับ คงจะมาฝากแล้วก็ จะมาพูดถึง ก่อนเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่า ล่าสุดเนี่ย ทีมแต่ละทีมที่ที่ตามมาค่อนข้างที่จะสะดุด ไม่ว่าจะเป็นเชลซีก็เสมอ นะครับกับคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลก็เสมอกับไบรตันแบบ แฟนอาร์เซนอลก็บอกว่าน่ากังขานะฮะแต่หนูไม่ได้ดู หนูได้ดูครึ่งแรกครึ่งเดียวตอนที่ อาร์เซนอล โทษครับ ตอนที่อาร์เซนอลนำหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็หลับ เพราะหนูก็กินยา กินนู่นกินนี่ไปแล้วก็หลับหนูก็ไม่ได้ไปกินข้าวกลางวันกับเขาหรอกเพิ่งไปกินข้าว มื้อค่ำมานะครับ แล้วก็ ก็ถือว่า เอ่อเขาเรียกว่า บอลเข้าทาง จริงๆแล้วอาร์เซนอลสามารถทำแต้มขึ้นมาไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลือแค่สามแต้มได้แต่พอ โอกาสที่อาร์เซนอลนะครับทำไม่ได้ หรือว่าเชลซีทำไม่ได้หรือว่ามันก็เป็น โอกาสของลิเวอร์พูลที่จะ ทิ้งนะฮะหนีห่างออกไปอีกนะครับก็ ถึงแม้ว่าแมนซินะครับก็จะกลับมาชนะแบบ ล้นหลามนะฮะสเปอร์ก็ สเปอร์ก็หาวไม่เกี่ยว สเปอร์ก็แพ้ นะฮะนิวคาสเซิลคาบ้านไป ก็ อากาศเย็นมากครับ แล้วก็ลิปมันห้ามขาด เพราะว่าถ้าขาดปุ๊บปากจะแตกนะฮะ ก็เดี๋ยว หนูส่งคลิปมาก่อน เพราะว่า จะได้ลงเลยนะฮะ แต่ว่า ส่วนหลังจากคลิปลงแล้วหนูก็คงนอนแล้วพรุ่งนี้ก็คงตื่นนะฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะเก็บ อ่า บรรยากาศ มาฝากนั่นแหละ ระหว่างเดินทงเดินทางอะไรเงี้ย หรือคลิปต่างๆนานาที่อาจจะได้เห็น แต่ละคนนะครับ พูดถึงหลังเกมการแข่งขัน ตอนแรกหนูก็ลืมแหละ เอาจริงหนูจะให้ แต่ทุกคนก็ เหน็ดเหนื่อยกัน แต่ตลอดทั้งทริปนะฮะ ลูกทัวร์ก็จะบอกว่า โดยเฉพาะพี่ออฟพงษ์พัฒน์นี่ก็จะบอกว่า อาจารย์หนูจะบอกว่าเบาๆนะ เอาแค่สองลูกพอนะ ยอมแล้วอะไรเงี้ย แฟนๆแมนยูหลายคน มักจะแบบนั้น หนูไม่รู้ออกตัวหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ เอาจริงๆด้วยจิตใจของของ แฟนนะฮะ ลิเวอร์พูลขอแค่สามแต้มหนูว่าหนูโอเคนะฮะ คนอื่นคิดว่ายังไง นะฮะ บอกกันหน่อย เอ่อ ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับว่าหนูไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้อะไรเลยนะครับ เนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้อะไรเลยว่าใครได้ลงบ้างอะไรบ้าง เออ กราบขอโทษถ้าสมมุติว่า ตัวผู้เล่นที่หนูจัด มันจะ ไม่ตรงตามตามบางคน ติดโทษแบนไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนครั้งที่แล้วหนูก็ลืมพูดถึงโดมินิกโซบอสไลเพราะเขาติดโทษแบนนะฮะก็โดนตำหนิ ว่าไม่เสพข่าวเลยไม่อะไรเลยนะฮะ ก็ต้องกราบขอโทษ ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่าน่าจะลง นะฮะ อาจจะผิดเยอะพอสมควรนะครับอาริซงเบเกอร์แบ็กซ้ายก็เป็นล็อบโบ นะครับคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นยาเรลควันซ่านะครับ กับเวอร์จิลฟันไดหนูไม่รู้ว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นะหายกลับมาแล้วแต่ว่า ลงซ้อมได้ ได้หลาย session หรือยังนะครับ ก็อาจจะเป็นยาเรลควันซ่าจับคู่กับฟันไดไปก่อนนะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์กลางหนูเชื่อว่าไรอันแกเป็นแบกอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลนะฮะหายเขาเรียกอะไรคืนสู่ทีมนะครับหลังจากที่โดนแบนไป นะครับ สามตัวหน้าเป้าก็คือ โทษครับ สามเกมตัวรุกนะฮะ ก็น่าจะเป็น กักโป ลูดิอาส และโมเมดซาลาห์ ส่วน ความคาดหวังของเกมนะฮะ ความน่าจะเป็นหนูเชื่อว่าในแอนฟิลด์อ่ะนะฮะ ลิเวอร์พูลก็ต้องบุกอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแมนยูเขาจะเปิดหน้าแรกไหม หรือว่าจะมาด้วย กลยุทธ์หรือยุทธวิธีแบบใด ก็ต้องดูว่ารูเบน อาโมริมจะมาแบบไหน จะมาไม้ไหนนะครับ นะฮะ หนูขอไม่ ไม่ฟันธงลงสกอร์แล้วกันนะครับ ไม่อยากพูดแต่ว่าอยากให้ได้ผลการแข่งขันที่ดี แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยโก้เอาจริงๆ สกอร์ในใจอยากได้เท่าไหร่ นะครับ หรือคิดว่าน่าจะเท่าไหร่นะครับ หนูคือหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไม่ไม่อยากพูด เข้าใจไหมฮะคือขอแบบ ขอไม่พูดดีกว่า นะฮะ เพราะที่นี่มันเป็นแอนฟิลด์ ถ้าเราจะไปบอกเราไปชนะเขาเยอะๆแยะๆอะไรเงี้ย มันก็ดูน่าเกลียด เพราะว่าทีมที่แข่งกับเราก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะฮะ โคตรทีมแห่งเกาะอังกฤษทีมอภิมหามหึมายิ่งใหญ่ตะการตามโหฬารดาวค้างฟ้าดาวล้านดวง ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ถ้าถามสกอร์หนู ว่าเฮ้ยให้ฟันธงหน่อย หรือหรือคิดว่าน่าจะจบที่เท่าไหร่นะฮะ หนูขออนุญาต เอ่อ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ หนูขออนุญาตไม่ไม่ไม่ ไม่ฟันธงลงสกอร์ นะฮะ ขอให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันเนาะ ก็เอาตามนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวหลังเกมนะครับ มาเจอกัน ได้จะได้เห็นคลิปที่ถ่ายจากมือถือของหนูจริงๆนะครับ ส่วนคลิป ยาวๆนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูเต็มนะฮะ ในใน ในการทัวร์อังกฤษนะครับ ในครั้งนี้ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะ บางคนบอกโก้ฟันธงหน่อย ขอแล้วกัน นะครับ ขอ ถือว่าขอ ถ้าได้ก็ก็โอเค นะครับ ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือขอแล้วกันนะขอให้ได้ผลการแข่งขันที่ดี นะครับ หนูคาดว่าน่าจะ ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ เพราะว่าไหนๆอาร์เซนอลก็สะดุดแล้ว เชลซีเชลซีก็สะดุดแล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ลงทำการแข่งขันโดย โดย มันไม่ได้มีภาระความกดดันมาก แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นพลังงานบวก เพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่า เกมนี้มันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ด้วยเกมรุกดุดัน แล้วก็อย่างที่หลายๆคนรู้แหละว่า ลิเวอร์พูลตอนนี้น่ากลัวแค่ไหน และให้หนูฟันธง หนูขออนุญาต ไม่ฟันธง โอเคไหม หนูถ้าไม่ฟันธง ขอให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันนะครับ หนูขออนุญาตไม่ฟันธงแล้วกัน โอเคไหม นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ ขอบคุณ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ ที่พิมพ์เข้ามาในเพจ ในต่อต่อบ้าง ในในเพจบ้าง ใน YouTube บ้างนะครับ You will never walk alone พรุ่งนี้เจอกันที่แอนฟิลด์ครับ โชคดีครับ